อ่าผมมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
สวยมันชอบไปเลยนะ
แล้วทีนี้ผมมองเห็นผ่านมานะครับ
อ่า
อ่าเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะครับ โอ้ก็สมัยท่านน่าจะยังหนุ่มนะครับ คุณตาบอกว่าอันนี้อันนี้คุณตาติดมานานนะครับ
ได้มานานแล้ว
โอ้คุณตาบอกติดมานานแล้วครับ โอ้
โอ้ยหนานหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะ
ครับ
หลวงพ่อเดิมยังหนุ่มอยู่เลย
นาน โอ้ยหนุ่มมันนานนะ
เออ
สวยมันชอบ
แล้วคุณตาอ้าวนั่นรอยเท้าของใครครับ
ของหลวงพ่อพัดอ่ะ
อ๋อหลวงพ่อพัดมีรอยเท้าหลวงพ่อพัดครับ คุณตาอ่าคุณตาได้ยินข่าวหลวงพ่อเดิมที่กรุแตกวัดพนมรอกไหมครับ
สี่สาม
ก็
ร้อยยี่
ได้ยินไม่ไม่ค่อยชัดเจนนะ
อ๋อ อืม ครับ
เสี่ยวร้อยยี่
เออ
บวกอีก
คุณตาชอบดูพระไหมหรือว่าแบบ
ก็เล่นเยอะ
อ๋อเล่นเยอะนะ ดูลุงอ่าคุณตาเห็นไอ้หลวงพ่อเดิมไอ้วัดพนมรอกยังครับ ผมมีให้ดูเอาไหม
ฮะ
ตาดูไหม ให้ดูให้ดู
ลองดูดิล่ะ
ฮะดูได้
ก็ต้องมีก็ชม
ลองดูเนี่ย
มี
ได้
มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เอาหลวงพ่อเดิมให้ให้ให้คุณตาดูก่อน อ่าพอดีว่า มากินก๋วยเตี๋ยวครับ ก็เลยเดี๋ยวเราเอา ให้คุณตาชมนะครับ
ชอบพระกันไม่ทัน
<laughs> พอดี
ชอบพระไง
ชอบพระครับ ก็เลยแบบ
อ๋อเหมือนกันเลยเนี่ยทีเนี้ย
พอดีนี่ไงคุณตาผมจะทำคลิปเกี่ยวกับขออนุญาตนะครับ
ทีเนี้ยชอบเหมือน
เอาเลยเอาเลย
อืม ก็เลยอยากแบบว่าอยากรู้ความเป็นมา แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้แน่ชัดนะครับ อืม เดี๋ยวผมแกะให้คุณตาดู
โอ้ได้มาเยอะเลย
อันนี้ผมเช่าแบบกะไม่ปล่อยนะครับ แต่คุณตาลองดูได้นะครับ ผมอยาก บางทีอยากจะรู้แบบว่า เอ๊ะเขาสร้างกุมาแล้วทีนี้แบบว่า เป็นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ คุณตาลองชมก่อนได้ครับ อันนี้คือผมล้างแล้วนะเนื้อเนื้อจริงเขา ครับเดี๋ยวลองให้คุณตาดูนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับคุณตา แต่ไม่ให้เห็นหน้า <laughs> ครับ คุยได้อะไรได้ครับ แต่นี้ผมก็ไม่ได้ปล่อยต่อนะครับ แต่หมายถึงแบบว่าด้วยความที่ผมชอบและศรัทธาเนาะ
อืม
<laughs> อ่า ผมก็เลยเช่ามาหาแบบ เก็บไว้อะไรเงี้ยครับ
ลูกเขยก็ชอบจัดเลยค่ะ
<chuckles>
ปาตะขาเขาไม่ชอบมันชอบมันก็
เออ ครับ
นั่น
อันนี้เป็นปิดตาก็หลวงพ่อคล้ายครับ หลวงพ่อคล้ายวัดพนมรอกนะครับ เป็นปิดตา
เดี๋ยวแล้วเขาก็ดี
อืมครับ
ก็รอยตะไบ
คุณตาดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ แบบว่า
เขาก็รอยตะไบเขาชัดเจนดี
อืมครับ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่หินเจียนะรอยตะไบ
อืมครับ
รอยตะไบมันจะเป็นเส้นหยาบๆนี่ไม่ใช่รอยหินเจีย
ครับ
ถ้าหินเจียนี่มันจะเรียบเลย
อืมครับ
อันนี้มันจะมีมันมันจะเป็นรอยตะไบแทงคือ
ครับ
ออกออกแท้
อืมครับ แต่จะถึงยุคหรือเปล่านี้เราก็ไม่รู้อะเนาะ
อ่า
อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้องค์ อ่า องค์คุณตาลองแกะดูได้ พอดีผมล้างให้เห็นเนื้อใน อันนี้เป็นคราบกรุไง
อ๋อ
ตอนนี้แบบว่าอันนี้
อ๋อนี่ไปเอาพระกุมาทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ อันนี้ก็คือกุหมดเลย แต่อันเนี้ยผม ผมล้างน้ำมะนาวเพื่อให้เห็นแบบเนื้อ เนื้อแท้เขาเลย
อ๋อ
แล้วทุกองค์มีเปอร์เซ็นต์ทองหมดเลยนะครับ ทองสูงมากเลย
อ๋อ
อันนี้เปอร์เซ็นต์ที่ผมไปเช็ค
อ๋อ
อ่า ไป ไปเช็คเปอร์เซ็นต์ทองมา ในตัวองค์พระก็คือแบบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ทองสูงเนี่ยครับ อืม คือแบบถ้าพูดตรงๆก็แบบใครเขาจะคงไม่เอาทองมาหล่อทิ้งมั้ง <chuckles> เนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์ทอง
อืมอันนี้อันนี้เนื้อทอง
มีในในองค์พระ อืม คือล้างออกมาแล้วเป็นอย่างนั้นเลยครับ อันนี้ก็เรามาให้คุณตาชมนะครับ
เนื้อทองรุ่นรุ่นนี้กับรุ่นรุ่น อีกรุ่นกอแต่ละวัดไม่เหมือนกัน
อืม แต่ละวัดไม่เหมือนกัน แต่พิมพ์ทรงคล้ายหนองหลวงไหมครับคุณตา
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อทองมันเป็นยังไง
อ๋อได้ครับได้ครับ <chuckles> ยังไงคุย
เริ่มอ้วนกันละ
อืม ครับ
ได้ชมมั่งแล้วแต่ลูกเขยชอบจันหนะตั้งก็เป็นหนุ่มอะนะลงประเดิมมากรูปภาพนะ
ครับ อืม <chuckles> ครับใช่ อันนี้ผม อืม เสียดายติดไปแล้ว จะเอามาให้ผู้ชมดูก็แบบว่าคุณตานู่น คุณตาติด ติดไว้แบบถาวรเลย เอาวงลงไม่ได้เลย
ลงไม่ได้ติดตามลูกเขย
ครับ อืม อันนี้ผมก็ชอบไง ชอบ ผมชอบหลวงพ่อเดิมแล้วศรัทธาก็เลยแบบ
ศรัทธาเลยนะหลวงพ่อเดิมลูกเขย
ใช่ครับผมศรัทธาเลย <chuckles> ก็เลยแขวนขึ้นคอกะว่า อืม
อ๋อพอลูกเขยเห็น <laughs> อันนี้เนี่ยหลวงพ่อเดิม
นี่ก็ <chuckles>
ลูกไอ้ รูปหล่อไงอันเนี้ย
ครับ
อืม
พอดีกุเขาแตกมาครับ ที่วัดพนมรอกเนี่ยครับ
อืม
อืม เป็นพระกุ
คนชอบก็ชอบอุ้ยชอบจัดเลยลูกเขยอ่ะ
อืม
เห็นพระตรงไหนไม่ได้เลยมันชอบผมชอบ
<chuckles> ครับครับ อันนี้ผมก็ให้เพื่อนๆชมมั่งอะไรชมมั่งเขาว่ากุนี้ดี อันนี้ก็เถ้าแก่ระดับโอ้มีเงินหลายร้อยล้านก็มาขอแบ่งเช่าไปขึ้นคอนะครับ
อ่า อืม
แต่อันนี้ผมผมไม่ได้แบ่งไม่ได้แบ่งใครเลย
เป็นแสนเลยเป็นเห็นพูดว่าคืออะไรเป็นแสนแล้วไม่ใช่เหรอ
ผม <chuckles> ถ้าถ้าองค์แบบหนองโพเงี้ยครับก็เป็นล้านครับ
เป็นล้านนะเนาะเห็นพูดว่าล้านกว่า
ใช่ล้านกว่าครับ ใช่ครับ
ปลอดภัยเนื้อทอง
โอ้อืมอันนี้ของคุณตา
อันนี้เนื้อทองแท้เลย
เนี่ยครับโอ้ปลอดภัยครับ
หลวงพ่ออะไรพ่อ
จังหวัดนครสวรรค์
เนี่ยวังม้าเนี่ย
อืมวังม้า เมื่อก่อนทำบุญกี่บาทครับถึงจะได้ครับคุณตา
อันนี้พวกกันเข้ามาให้
อืม
เอาเอาของแท้มาให้เลย
ครับ อืม
เนี่ยจะชอบชอบเล่นแบบแบบนี้
โอ้หลวงปู่ทวดนะครับ
อืม
ลงยาสีแดง
หลวงพ่ออะไรของแกที่เขาอยากเช่าจะพึ่งนะ
อืม
นะ
<laughs>
อ่ะพ่อหลวงพ่อเขาไม่เล่นนะเขาเล่นนะหลวงพ่อว่างนะ
เขา เขาเล่นกันแล้วแต่
แท้ไหม ฮะ
หลวงพ่อสว่าง
หลวงพ่อก็ว่าง
อ่า
แพงนะแพงนะ
แต่เลือกพวกพวกมาพวกก็จะ
จะเอาเหรอ
จะให้เช่าจะเช่าจะซื้อเช่า
<chuckles> อ๋อ